มึงจะมาขึ้นเสียงกับกูเด้อ กูบอกมึงเหล่าตัวหลายครั้งหลายคราเหล่าตัว มีอย่างกูหันอาบน้ำห้อนมาก่อนมึงตัวมึงเมามาเบิ่งดูมึงเสียว่าผัวจานนั่นเมามา
บาดนี้ พิมพ์พิเศษเนื้อผู้ที่แม่เป็นเกลือหาทั้งเกลือดอกบอกแล้ว เงียนคำว่า สั่งข้าเจ้าน้ำตาย่อยจนเดือไหล ไม่เอ่ยโน คงเป็นไม้ หินบอกกายกลายเป็นดินที่แม่เอ่ย เอียนบอกกายเป็นพวง อันฝ่ายลมบ่เป็นน้ำ น้ำเป็นน้ำเสียนเป็นเสียนเอื้อนเป็นเอื้อนเด้อ อมเป็น อมอีเมเอ้ อมกะคงสิเป็นหอมทางสิเหม็นอดเอา อย่าไปเว้าให้เมื่อยขา เมียนางเอ้ย อย่าไม่คิดตั้งแต่สาง ระวังเยียงเสียพางหวยเมียเอ้ย ด้วยว่าส่งองค์ป่าเพิ่นนั้นมี นอสินเจอ คนละแนวคนละเนื้อคนละเกลือคนละเค็มคนละด่านค นลาไป บาปนั้นเฮ็ดให้คิบหาย บนนั้นเฮ็ดให้ซื่นซอยอย่าไปต่อยสิ่งบ่ควร เอาเป็นเจ้าปวดลวนอย่าไปปวนอำไลสององสัมมา วลา สิสาบน้ำดอกกำโต เดินผิดของบ่ดีนะเดินผิดทางเอ้ย บ่ดี นี่ ลูกเห็นใจ คุณเมียแต่สิ่งเมียอยากให้ได้ นั่นคือเบื้องบาปเวร ให้ลูกกราบลูกเก่ากราบให้ลูกไหวลูกกะไหวเมียลูกบ่เอาดอกเมีย เวียนสาเดอ ให้เมียเวียน อย่าเขียนโกกขึ้นภูเขาอีเมียเออ เอากลับไป กับคนใจ ลูกบ่หมายสิเออด้วย เคยจับบวยตักน้ำน้ำชาวนาสัญจาติไป ลูกสิหมายจงใจ สันลองหินโคกตื่นยันคนเยื่อเบิ่งตระกูลอีเมียเออ เพื่อเว้าพื้นอยู่วุ่น วุ่น ลูกบ่อุ่นกะใจยัง อีเมียเออ หวังว่ามารดาเยี่ยมสิมากปีคือ เดิม อย่าเอาน้ำมา แต่งกี อกบุตรี เอ้ย ไอ้ปี ปนอีเมเอ้ย คนสร้างทางไปสวรรค์เมียสิสร้างขันบาปเอ้ยพาลงใหม่ หมออาบาย แล้วละเด้อ อี เมีย
มาคือเว้ายากเว้าสากระดอกกระเดียแต่ลูกเอ้ย กูอยากให้ได้ดับได้ดี แม่กระเท่ากระโถมาพ่อเฮียพ่อเฮียงน่ะตะหวานเอ้ยข้ากูล่มกูทั้งไปนะมึงอยู่ผู้เดียวไปสิเบิงสิแงงเหมือนมันคือขี้ไล่กระดอกกระเดียแต่บอกกับลูกว่าผัวมึงให้หาพ่อหาแม่มึงจึง
ไก่ตัวคนบ่อยากได้แม่เนาะ
มาอยากได้มึงก็สิมาโพดมาโพกระดอกกระเดียแต่
ตายปะนั้น
กูเลี้ยงมึงมาพามึงไงจนป่านนี่เนี่ยตัวกูเว้าอีหยังออกมามันก็เห็นอกเห็นใจกูนี่เป็นหยังเออ
แม่
มันก็เป็นผมที่ขีดตัวเป็นเนี่ยคู่ตัวมันจังได้กันนั่นน่ะ
ไอ้หวานถามเจ้าในแม่
ถามอีหยังอีก
เจ้าคิดดีแล้วตี เพิ่นยากโคเพิ่นเป็นสงฆ์ดีแม่
เป็นทรงกะสิเป็นหยัง กูเว้ากับเพิ่นแล้วเพิ่นกะสิสึกขาลาเพศมาเป็นฆราวาสญาติโยมคือบ้านคือเมียงนี่เพิ่นจังสิมาเอากับเมือง
เพิ่นตีสึก
เพิ่นสิสึก
เพิ่นตีสึกย่ามใดเดียนใด
เพิ่นมาเพิ่นสิสึกเดือน4 ปีมาลง มึงหูจักว่าประเด็นว่าปีนี้ปีหยังเดือนใดหะน่ะ ฮะ
ปีเนี่ย
แม่น
เจ้าอยากหูยี่ลีแม่นบ่แม่
บ่อยากฮู้กูสิมาถามมึงหรือ
เอาหวานสิบอกเจ้าเจ้าฟังคักๆเด้อแม่เด้อ
เอาเว้ามา
ปีนี้นั่นละแม่ปีมาลงที่เพิ่นว่า เป็นน้ำนี่ของงูใหญ่
เออ
หามันตอดบอกไว้ตายเมียนบ่เหลือได้เท่าอันนี้
แพทย์ เท่าอันนี้พระนามมันหมาย โอ้มันก็สิใจดีแล้วล่ะ